ก็เป็นเรื่องดีๆด้วยคุณแม่ เพราะว่าตอนนี้โอ้โห แฟนวอลเลย์บอลน่ะต้องเสียงเหมือนคุณแม่ทุกคน
นะ
<chuckles> ขึ้นอย่างนี้เลย
คือ จริงเพราะว่าโปแลนด์นี่เราก็เคยแพ้เขา
ใช่
เขาก็เก่งนะไม่ใช่ไม่เก่งนะ
ใช่ค่ะ
ตัวก็โตสูงแบบ
ตัวโต <chuckles> สูงกว่าเราเยอะเลย
ได้ดูดิเท่าจักรแล้หรือเปล่าก็ไม่รู้เราอะ <chuckles> ความสูงอะ
<chuckles> คุณแม่ก็ เปรียบเอาสักหัวไหล่ก็พอค่ะ จักรแร้ก็ดูต่ำไป
อ่ะโอเคโอเค
<laughs> เตี้ยไปนิดนึง เอามาหัวไหล่
เออ
<laughs> คือภายหลังจากวอลเลย์บอลทีมชาติไทยวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยนะคะ
อ่ะ อืม ค่ะ
สามารถเอาชนะโปแลนด์ โอ้โห
เป็นที่อัศจรรย์ใจ
3-2 เซตนะคะ
อืม
ในการแข่งขันศึกลูกยางหญิงโอลิมปิก 2024 ซึ่งเป็นรอบคัดเลือกกลุ่ม C เมื่อวานนี้นะคะ
อืม
แล้วก็จากการที่เราเนี่ยพลิกเอาชนะโปแลนด์ไปได้ โปแลนด์เนี่ยเขาเป็นทีมอันดับที่ 7 ของโลกนะคะคุณแม่
อืม
เขามีอันดับสูงกว่าเรามากเลย
ใช่
ทำให้ในส่วนของการที่เราเอาชนะเขาได้เมื่อวานนี้นะคะ เติมเก็บแต้มไทยเนี่ยนะคะ ได้มากถึง 9.68 คะแนน ตอนนี้ไทยเรามี
อืม
209.71 คะแนน
อืม
ขยับอันดับขึ้นมาค่ะ เป็นอันดับที่ 13 ของโลกนะคุณแม่ตอนนี้
อืมอืมอืมอ๋อ
สามารถที่จะแซงคู่แข่งนะคะ ที่เขามีอยู่ประมาณ 207.92 คะแนน ซึ่งก็คือเบลเยียม
อืม
ตอนนี้ก็หล่นไปอยู่ที่อันดับที่ 14 นะคะ รองจากเรา ส่วนในระดับทวีปนี่นักตบลูกยางสาวของไทยเรายังคงรั้งอันดับที่ 3 ของเอเชียนะคะ เป็นรองแค่จีนนะคะ จีนนี่เบอร์ 1 เลยเขามี 335.94 คะแนน แล้วก็ญี่ปุ่นอันดับที่ 2 มี 305.75 คะแนน ขณะที่อันดับที่ 4 นะคะ คาซัคสถานเนี่ยเขามีอยู่ 111.25 คะแนน ส่วนนัดต่อไปเกมต่อไปตั้งใจเลยนะคะ เพราะว่าวันศุกร์ที่ 22 กันยายน 19:30 น.แฟนๆเราตั้งตารอเปิดจอนะคะ ช่อง Workpoint 23 เนี่ย รอส่งกำลังใจไปเชียร์ได้เลย เพราะว่าทีมสาวไทยจะลงสนามพบกับสโลวีเนีย ในรายการโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกค่ะ
อืมก็ ไม่หนัก สโลวีเนีย
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ไม่หนักเท่าไหร่จ้ะ
ตัว ตัวสูงกว่าเราเยอะ
เขาก็สูงอยู่แล้วแหละ
ส่วนใหญ่จะสูงกว่าเราทั้งนั้น
อืมเราเอเชียเราก็ตัวเล็กๆอ่ะนอกจากประเทศจีนนะตัวเขาก็สูงคนเขาเยอะเขาคัดได้
เราพริกขี้หนู
อืมเล็ก
เล็กก็เล็กแบบเจ๋งนะ
อืม
<chuckles> นะคะ
ขอให้กระโดดสูงๆเหรอ
อืม
เนาะ
ใช่ใช่
กระโดดสูงๆ <chuckles> มันยังไงอะ
หนูก็จะถ้าขายาวๆจะยิ่งโดดสูงไหมคุณแม่
เนาะ สูงเหมือนกันแหละการโอ้โหมันรูปร่างนี่มันโอเคเลยนะมันบอกได้หลายอย่าง
แขนยาว ค่ะ แต่บางทีทีมไทยเราเนี่ยเห็นตัวเล็กๆนี่เขาคล่องความคล่องตัวสูง
อืม ความคล่องก็มีแต่ว่าถ้าเก่งใหญ่อะเขาจะคล่องหมดอะทั้งความคล่องความเร็วความ
อืม
อะไรพลิ้วหมดอะเขาเก่งใหญ่อะเราเก่งเล็กอะอืม
อืม อ่ะ เป็นไง เอาว่าเราเปิดจอรอเชียร์
อืม
นะคะ Workpoint นะคะวันศุกร์นี้
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
<chuckles>